สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฮิวโก้เลือกข้างชัดเจนโพสต์คำเดียวสั้นๆ Just Quit ฮาน่าสงสารจับใจต้องบอกเลยว่าจากตัวเลขล่าสุดจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทะลุ หนึ่งหมื่น คนไปแล้วและมีผู้เสียชีวิตสูงกว่าร้อยคนไปแล้วซึ่งจากตัวเลขดังกล่าวต้องบอกเลยว่าทำเอาหลายคนถึงกับผวาเรียกร้องให้รัฐบาลออกมาแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าไม่เพียงแค่ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าไม่เพียงเหล่าบรรดาประชาชนทั่วไปที่ออกมาเรียกร้องแต่เหล่าคนบันเทิงหลายคนก็เลือกที่จะแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนอย่างเช่นรายล่าสุดที่ทำเอาหลายคนคาดไม่ถึงก็คือฮิวโก้จุลจักร จักรพงษ์ที่เจ้าตัวได้ออกมา call out โพสต์ข้อความเพียงสั้นๆผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า Just Quit พร้อมระบุข้อความว่ารวบอำนาจรวบความรับผิดชอบทำเอาประชาชนเข้ามากดไลค์ทะลุ สองหมื่น ภายในเวลาไม่นานจากนั้นทางด้านฮาน่าทัศนาวลัยจักรพงษ์ก็ได้ขอร่วมด้วยเข้ามาคอมเมนต์ที่โพสต์ดังกล่าวเอาไว้ว่าสงสารประชาชนจับใจซึ่งจากคอมเมนต์ดังกล่าวก็มีคนเข้ามากดไลค์กว่า สี่ร้อย ครั้งพร้อมเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมที่กล้าแสดงออกยืนข้างประชาชนท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ